ผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำสำหรับร้าน Over Top Up ราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่โดน refund ปลอดภัย 100%มีเกม ROV กาลินชา เปสและเกมอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
กราบสวัสดีนะครับชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสำหรับกิจกรรม Team of the Season หรือว่า TOTS นั่นเองนะครับมีตัวไหนน่าแลกน่าเล่นบ้างนะสำหรับ week แรกหรือว่าในสัปดาห์ที่1นะเป็นของลีกเอิงนั่นเองครับรวมถึงจะมีพวกตัวธรรมดานะครับกับตัวตำนานนั้นบ้างนะครับ สำหรับคนแรกเลยนะตัวที่ผมมองว่าจบครบในที่เดียวในตำแหน่ง LW สำหรับเลียงลีนั่นเองเนี่ยตัวนี้คือสูง 188 เซนน้ำหนัก 83 กิโลกรัม ผมจับอองลีมาตัวเก่าๆ อย่างเช่นพวกร่างหิมะอย่างเงี้ยความรู้สึกผมนะผมว่าอองลีเก่งแข็ง AI ก็ดีนะการเล่นในเมเนอะไรต่างๆผมว่ายังไงก็จบที่อองลีอ่ะ 1,500 แต้มผมมองว่าแพงไปแต่ว่าจบคุ้มค่านะเพราะมันวิ่งเร็วมาก 128 นะพลังการยิง 120 เลยนะโอ้โหแล้วก็การเลี้ยงบอล 120 work rate เป็นสูงกลางพลังแฝงมียิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ยิงไซด์ก้อยครับ สำหรับอองลีนะครับคุณผู้ชมสามารถเล่นหน้าเป้าได้นะเล่นได้ทั้ง LW แล้วก็ XG ถ้าคุณผู้ชมจะโยกมาเล่นหน้าเป้านะครับ ผมว่าเก่งนะใคร ก็ต้องมีในทีมอ่ะคือแม่งเก่งจบครบอ่ะอองลีอ่ะ ต่อมาเนี่ยแนะนำเป็น มาโคฟานบาเทนนั่นเองนะตัวนี้คือหน้าแรกอยู่แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องพูดถึงนะส่วนสูงเท่าอองลีเลย 188 น้ำหนัก 78 กิโลนะตัวนี้คือ2เท้านะ ยิงคมจัดนะไม่ว่าจะพลิกเอียงข้างตะแคงนะยิงหันหลังยิงแม่งก็ยังยิงเข้าออกฟานบาเทนคือ แม่งจบครบอะพลังการยิง 125 เลยนะการยิงค่อนข้างที่จะยิงแรงเลย ฝีเท้า 121 สภาพร่างกาย 94 การเลี้ยง 113 พลังงาน 4.5 นะค่า skill 4 work rate มันปรับมาใหม่นะปกติเป็นกลางๆอันนี้เป็นกลางต่ำนะค่อนข้างจะดีเลยนะถ้าใครจะเอาบาเทนไปเล่นหน้าโดยตรงๆอย่างเงี้ยผมมองว่า work rate นี้ดีนะ พลังแฝงก็จะมียิงเป็นโค้งยิงไซด์ก้อยนะตาม step เดิมของฟาร์มบาเทนนะก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแยะนะ ผมมองว่าจบครบนะถ้าใครจะมองหาหน้าเป้าตัวจบสกอร์คมๆอย่างเงี้ย ยังไงก็บาเทนคุณผู้ชมแต่ว่าบาเทนนะเล่นได้แค่ ST ในตำแหน่งหน้าเป้าเท่านั้นนะคุณผู้ชมไม่สามารถที่จะโยกมาเล่น LW ได้หรือว่า CAM เหมือนครับอะไรพวกเนี้ย ฉะนั้นแล้วบอกไว้ก่อนในคลิปนี้นะถ้าใครจะแลกนะข้อเสียคือเล่นได้แค่ตำแหน่งเดียวคือปักหลักหน้าเป้าผมมองว่า 1,250 แต้มค่อนข้างดีคุ้มเลยนะ ผมยังไงผมก็ต้องมีในทีมอ่ะผมเก็บแต้มไว้ก่อนคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องแลกบาเทนแน่นอนนะ ต่อมาเนี่ยสำหรับ800แต้มโอไวรันนั่นเองนะตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายนะอยู่ที่54ส่วนสูง184เซนฝีเท้า 131 ผมมองว่าอาโนเวลาน่ะเร็วที่สุดในเกมนะตอนนี้ในตำแหน่ง RW นะพลังงาน 4.5 วิ่งคือปอแต่งคุณผู้ชมแม่งวิ่งโคตรเร็วผมนึกว่าแม่งไปดูดม้ามานะ เร็วจัดๆนะการเลี้ยงบอลค่อนข้างที่จะคล่องตัวสูง 122 work rate ดีพลังแฝงมียิงประตูจากที่ไกลแช่งเดียวนะ สำหรับอันโอเวลานผมมองว่าดีนะถ้าใครจะใช้นะ เอามาเรื่องจบสกอร์ speed เร็วๆอย่างเงี้ยวิ่งทะลุนะนรกแตก ตอกทีหายเงี้ยผมก็มองว่าอันโอเวลานจบนะ เพราะว่าลูกดื้อลูกแข็งๆเงี้ยคือแม่งเอาไม่อยู่อ่ะคือแม่งถ้าหลุดคือหลุดอ่ะตามไม่ได้นะคือแม่งเร็วมากคุณผู้ชม สำหรับ650แต้มสำหรับสตีเวนเจอร์ราร์ดนั่นเองนะผมมองว่าน่าแลกอยู่แล้วนะตัวนี้ น่าแลกสไตล์คล้ายๆแลมพาร์ดนะแต่ ต่างกันไม่เท่าไหร่เองนะผมมองว่าสไตล์มันคล้ายๆแลมพาร์ดนะสำหรับเจอร์ราร์ด ส่วนสูง183น้ำหนัก83ฝีเท้า109นะการส่งบอล117การเลี้ยง114นะ พลังงาน 4.5 work rate เป็นสูงๆพลังแฝงนี่ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับ manager นะสำหรับใครจะเอาเจอร์ราร์ดไปเล่น manager ผมมองว่า เหมาะนะ ว่ามีส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงไซก้อยนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะขึ้นสู่ลงสุดนะ ต่อมาสำหรับวิตินด้านะผมมองว่าไม่ค่อยน่าแลกเพราะว่าติดตรงที่ว่าเท้าซ้ายแม่งเน่าเหมือนเดิมนะ ให้มาข้างซ้ายแค่3เองนะแต่ผมก็มองว่าเฉยๆละไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่นะ ต่อมาเนี่ยเป็น เชฟเซนโก้นั่นเองนะตัวนี้ได้เข้ามาเป็นที่ร้อยนะในตั้งแต่แรกๆเลย TS เข้ามาผมมองว่าการ buff ของเชฟเซนโก้ค่อนข้างน่าเล่นมากเลยผู้ชม300แต้มเนี่ยผมมองว่าควรมีในทีมนะถ้าใครกำลังมองหาหน้าเป้าอย่างเงี้ย คือตอบโจทย์อะดูดิพลังงาน 4.5 ดาวนะและแถมถ้า skill เนี่ยเล่น4ดาวเลนเช้งแล้วนะปกติมันจะเห็นแค่3ดาวนะแต่มารอบนี้ได้เล่นเลนเช้งพลังการยิงก็ถือว่ายิงแรงนะ122แล้วผู้ชมโอ้โห OVR 107ยิง122ค่อนข้างยิงแรงมากเลยนะ สภาพร่างกายก็18 work rate ดีพลังแฝงมียิงประตูจากไกลฟรีคิกทรงพลังแล้วก็ยิงปั่นโค้ง ตัวนี้เหมาะสำหรับ manager นะใครจะเล่น Head to Head VA ผมมองว่าเล่นได้หมดนะพลังแฝง manager มันมีตรงที่ว่ายิงประตูจากที่ไกลเนี่ย น่าจะยิงไกลได้ดีอะพลังแฝงเนี่ย ผมมองว่าควรมีในทีมนะสำหรับเชฟเซนโก้นะ คือ จบๆอ่ะ300แต้มค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะ ต่อมาเนี่ยบาโคล่านะผมมองว่าน่าแลกอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่น่าแลกเลยผมมองว่าน่าแลกเพราะว่า speed ไวอ่ะ122การยิง104นะแต่ข้อเสียคือ พลังงานเนี่ยค่อนข้างที่จะหมดไวกับสภาพร่างกายให้มาแค่79นะ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของตัวนี้เลยผมมองว่าไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่นะเพราะว่าเท้าขวาให้มาแค่3นะ โอกาสหลุดยังไงก็หลุดอยู่แล้วคุณผู้ชม ผมมองว่า200แต้มเอาไปลงตัวอื่นดีกว่า ต่อมาเนี่ยเป็นโจนาธานเดวิดนะ ตัวนี้คือเก่งนะครับสองเท้านะ ความไวถือว่าไวเลยทีเดียว120เลยนะ work rate เป็นสูงสูงข้อเสียคือ work rate นะกับดาวนะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ซีเรื่อง work rate กับดาวนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมแบบ ต้องการเข้าทีมผมก็มองว่าน่าแลกอยู่นะ200 แต้มผมมองว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับสำหรับโจนาธานเดวิดสองเท้าตัวนี้นะครับ คนต่อมาเนี่ยต่อมาเป็นตูรามนั่นเองนะผมมองว่าน่าแลกเลยนะฝีเท้า 119 เกมรับ 127 สภาพร่างกาย 126 เป็นแบ็คขวาที่แข็งโป๊กเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ buff มาในเรื่องของ work rate นะ เป็นต่ำสูงนะ ตัวนี้โดดเด่น เกมรับมากๆเลยนะปักหลักเกมรับว่ามีอย่างได้ทูเ c เกิลหรือว่าเนนเทเกิลนะสำหรับตูราม ตัวนี้สามารถยืนเซนเตอร์แบ็กได้นะคุณผู้ชม โยกมาเซนเตอร์แบ็ก นะตัวนี้เล่นได้ 2 ตำแหน่งเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นดอนนารุม่านั่นเองนะ เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูสำหรับ1,000 แต้มผมมองว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวกับค่า WR ที่ได้ถึง 108 stat ต่างๆเนี่ยพุ่งไป 120 กว่าเลยนะแต่ข้อเสียคือไม่มีขว้างลูกไกลมาให้นะเป็นเรื่องปกติของดอนนารุม่าปกติทุกภาคจะไม่มีขว้างลูกไกลอะไรให้เลยนะ ผมมองว่าคุ้มถ้าใครจะแลกนะ ต่อมาเนี่ยเป็นอุสมันเดมเบเล่นั่นเองนะ ตัวนี้คือ 2 เท้าเก่งครับ ระวังในเรื่องของพลังงานหน่อยนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะหมดไวไป ถ้าคุณผู้ชมจะหยิบมาเล่นเนี่ย แนะนำเป็นช่วงนาที 60 70 ขึ้นไปนะ ผมมองว่าเอามากระชากทำประตูเนี่ยได้แน่นอน เพราะว่าเดมเบเล่ตัวเป็น2เท้ามันเก่งยิงคมตัดใน ปั่นโค้งๆอย่างเงี้ยคมแน่นอนนะฝีเท้า 127 นะ การเลี้ยงบอล 124 ค่อนข้างที่จะมีความคล่องตัวผิวสูงนะ ไปกับบอลค่อนข้างที่จะตีเท้าเลยนะสำหรับ เดมเบเล่ พลังแฝงมีแค่อย่างเดียวคือเหนือชั้นแค่นั้นเองนะ ผมมองว่าน่าแลกนะ ตัวนี้ใครจะแลกหรือไม่แลกก็ได้นะ ผมตั้งอยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆแล้วกันนะ 50 ต่อ 50 นะ เพราะว่ามันน่าเล่นตรงที่ว่ามันเป็นตำแหน่ง CDM ที่มีความไว แล้วก็พลังงาน 5 เลยนะ แล้วก็สามารถเล่นดาวหรือว่าลูกเล่น skill ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นได้เยอะทีเดียวนะ แต่ข้อเสียตำหนิคือบางนะ ส่วนสูงของเขาพลังแฝงไม่มีมาให้เลยนะ work rate ก็ไม่ค่อยน่าเล่นกลางๆเท่าไหร่ แต่ผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆ ใครจะแลกหรือใครจะ ไม่แลกก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ติดที่จะว่า full team ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือว่า PSG อะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่า แล้วแต่คุณผู้ชมนะ แต่สำหรับผมนะ ผมให้ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยจะน่าแลกเท่าไหร่นั่นเองนะ ถ้าจะเก็บแต้มเอาไปลงตัวอื่นดีกว่านะ ต่อมาเนี่ยเป็นมาควินยอสนั่นเองนะตัวนี้คือน่าแลกนะฝีเท้า 104 เกมรับ 126 สภาพร่างกาย 115 เลยนะ ตัวนี้คือน่าแลกนะผู้ชมพลังงาน 4.5 ดาว work rate เป็นกลางสูงพลังแฝงมีอย่างเดียวคือหม่งลูกส่งพลังนะ มาควินยอสเป็นตัวหนึ่งที่น่าแลกพรีเซนเตอร์ที่เล่นดีอ่ะ ผมมองว่าเล่นดีระดับหนึ่งเลยนะ ต่อมาเนี่ยลาบิออสนะ ผมมองว่าเฉยๆไม่ค่อยน่าแลกนะ ในเรื่องของเท้าขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะเน่าเลยถ้าคุณผู้ชมไปหลุดจ่ายบอลหรือว่าไปหลุดยิงเนี่ยคือ เป๋มากคุณผู้ชมสเปซสปาจริงๆเลย ผมแนะนำไม่ควรแลกดีกว่าฮอยเบิร์กนั่นเองนะผมมองว่าไม่น่าแลกช้าไปแล้วก็พลังงานหมดไวไปแล้วก็ ในเรื่องของพลังแฝงไม่มีอะไรมาให้เลยสักอย่างนะผมมองว่าเฉยๆไม่ค่อยจะน่าแลกเท่าไหร่ และตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นรายันเชอร์กี้นั่นเองผมมองว่าน่าแลกมากให้มา2เท้านะ แต่ข้อเสียคือบางไปหน่อยนะบางไปหน่อยกับพลังงานค่อนข้างที่จะหมดไวไปหน่อยแค่นั้นเองแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าใครจะเอามาเล่นสายเกมลุกจะจัดเน้นเกมลุกเงี้ยสำหรับแผน 4-3-3 Attack เงี้ยผมมองว่า เชอร์กี้อ่ะหน้าเข้าทีมมากเพราะ work rate มันสูงต่ำพลังแฝงก็จะมีเหนือชั้น playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยนั่นเอง ผมมองว่าควรมีในทีมเพราะว่ามัน2เท้าไงการจบสกอร์อะไรต่างๆเนี่ย คือคมจะยิงไกลยิงตัดนอกปั่นเข้าในอย่างเงี้ยผมมองว่ายังไงก็คมอ่ะเพราะว่ามัน2เท้าไง คือผมมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าแลกครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ กิจ Team of the Season หรือว่า TOTS ในประจำสัปดาห์ที่ 1 นั่นเองนะเป็นลีกเอิงก็มีประมาณนี้เลยนะผมก็จะมาสรุปนะตัวที่น่าแลกน่าเล่นก็มีไว้เพียงเท่านี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะแลกตัวไหนไปบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะคุณผู้ชม คือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงไม่มากไม่น้อยฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจให้กับช่องผมนะคุณผู้ชมผมขอแค่1ไลค์แค่นั้นก็เป็นแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาจัด TS แน่นอนนะรอก่อนคุณผู้ชมผมอยากเติมอยู่แล้วผมว่าจะเติมจัดหนักนะอยากรอที่แบบพวกกุลิตเอยาตูเล่ดัวนายมาหมดเนี้ยเพราะว่ามันได้ลุ้นตัวเยอะๆไงคือถ้าเกิดมาอย่างเงี้ยมันก็ได้ลุ้นบางตัวแหละแต่ผมว่าเดี๋ยวก็ยังไงก็เติมให้อยู่แล้วรอดูคลิปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะผู้ชม เงินเดือนออกเดี๋ยวจัดให้ดูแน่นอนนะ ตั้งงบไว้ประมาณสัก ไม่เกิน 2,000 อะเติมประมาณเนี้ย อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
Jack it up.